Hello, wait a moment. <laughs> โอเค อืม เข้าใหม่นะ เข้าใหม่นะคะ อันนี้เป็นชั่วโมงแรกของคนนี้นะคะ วิชาทุกวิชาเราจะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เราจะตามผู้เรียนนะคะ ไม่ใช่ว่าเรานำผู้เรียน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียนอีกทีว่า เขาสไตล์ไหนนะคะ ถ้าเขาไม่ไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่ แล้วก็ เราก็จะนำเขาค่ะ ดูว่าเขายังขาดอะไรนะคะ อันนี้เขาเข้าลิงก์ช้าไปนิดนึง มันก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียง ก็ส่งลิงก์ให้เขาใหม่ค่ะ กดแค่ลิงก์นะคะ แล้วก็ กด launch แล้วก็แค่นี้ค่ะ อืม <coughs> ถ้าตอนเรียนแนะนำว่าให้ใส่หูฟัง เพราะว่า เพราะว่าบางทีมันไม่ได้ยินกันเนี่ยค่ะ อือฮึ คนนี้เขาอายุ เอ่อ สี่สิบกว่านะคะ ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นข้ามเพศหรือเปล่า เพราะว่า ดูใน Facebook อีกทีนะคะ <coughs> <sighs> ยังเชื่อมต่อเสียงไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึง น่าจะมีปัญหากับการใช้ซูมหรือว่าอาจจะอินเทอร์เน็ตไม่แรงพอ อาจจะต้องปิดกล้อง เอ่อ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยิน ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้ยินอ่ะอ๋ออ๋อรู้ละรู้ละรู้ละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ครูไป อันนี้หรือเปล่าบลูทูธ แต่ได้ยินครูใช่ไหมคะ ไม่ได้ยินเหรอ ไม่ ได้ยินครูไหมไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ครูไม่ได้ยินเราอ่ะน่าจะเป็นน่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตเนาะเดี๋ยวเราใช้ไลน์ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรเป็นไลน์ค่ะเป็นไลน์ <coughs> ไลน์จะ ไม่ค่อยเปลืองเน็ตเท่าไหร่ ก็จัดไปค่ะไลน์ค่ะแค่นั้นเอง โอเคค่ะ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องเน็ตเยอะๆเราก็แค่ปิดกล้องค่ะแล้วก็มันก็จะดีขึ้นเนี่ย <coughs> ก็ยังทันเวลาอยู่ยังไม่บ่ายสองเลยตอนนี้กำลังห้าสิบเก้า
สวัสดีค่ะครู
Okay, can you turn on the uh, open the camera? Very good. Yeah, it's the internet problem.
โอเค
Yeah, turn on. Open your camera. Open, open.
โอเคโอเคโอเค Wait a minute.
Yes.
โอเค
Okay, okay. Can you please um introduce
โอเค